นี่เราจะมาดูกล่องเก็บสกุชชี่ของเรา เก็บกันนะสกุชชี่ที่คนที่เป็นสาวกสกุชชี่ก็เอาแผ่นเสียงเราไปใช้ได้นะสกุชชี่ที่ไม่ค่อยชอบมากที่สุดก็คืออันนี้เลยนะไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่ามันไม่ slow ทุกคนดูสิมันไม่ slow แล้วก็ดูนะมันแข็งแค่ไหนอะเราไปที่โซฟาคนนี้ก็ดูนะ คือแบบแข็งมาก แข็งมากเลยอะแต่ก็แบบไม่ slow อีกอะสกุชชี่ที่ slow slow พอดีพอดี อันนี้แหละทุกคนคือ อันนี้เราสลับของน้องนะแต่ก็ slow นิดนึงนะ slow คือแบบนิดนึงเลย แล้วก็สกูชี่ที่ คิดว่าแบบหาเทปใส่ยากสุด อันนี้คือ ก็คือไฮเยเจลลี่นั่นเอง อันเนี้ยเราหาเทปใส่ไม่ได้เราก็เลยเอาสติ๊กมาแปะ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 นะคะ นี่ไฮเยเจลลี่กินแล้วอร่อยมากเลย อันที่ทำแล้วเหนื่อยมากที่สุด เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน ให้ไปดูด้านล่างบ้างตาดา อันที่ทำเหนื่อยมากที่สุด แล้วก็สีหายไปเยอะมากที่สุด ก็จะคืออันนี้ นี่ใหญ่เกินมากเลย
นี่นะเดี๋ยวเก็บไว้หมดนะนี่
อันที่จิ๋วมากที่สุดเดี๋ยวแบบนึงนะแต่ร้านนี่ไง อันที่จิ๋วมากที่สุดเลยจิ๋วหลิวเลย เมื่อกี้เสียงพลอยนี่จิ๋วมากเลยบีบก็ไม่ค่อย slow อยู่ดีอ่ะสกุชชี่ที่ทำคู่กับน้องแต่ของน้องหมูหัวใจเลย นี่นะคือของน้องเราสอนน้องทำโอ๊ยตอนนี้เราสอนน้องทำไปส่วนนี้ก็คือของเราของน้องเหมือนหัวใจเลย ของเราเป็นแมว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 ของน้องก็เป็นแมวนะ แต่ดูยังไงก่อนเป็นแมว จบสำหรับการรีวิวแล้วนะ ใครก็มาขอได้เลยนะสกุชชี่อ่ะ เดี๋ยวเราทำเพิ่มให้ ไม่มีขัดขืนเลยนะ แล้วทุกคนล่ะชอบอันไหนมากที่สุด ตัวนี้ก็น่ารักนะจุกกู เราว่าหลายคนน่าจะชอบอันนี้นะนี่เฮียจะเลย ไปซื้อมาจากร้านหน้าโรงเรียนนะราคาก็ติดไปเลยนี่ อันนี้เรายังไม่ได้กดตะกร้า นะเราไม่ได้กดตะกร้าซื้อนะคือเราซื้อจากหน้าโรงเรียนเขาขายนะโรงเรียนทบ ค่ะสกุชชี่ของแท้ เฮ้ยเราไม่ได้รีวิวตัวนี้เลยคือแบบตัวนี้คือล้วนสโลมาก แต่ว่าเป็นสีดำแล้วนะ นี่คู่กับแมวได้เลย อันนี้ ให้มันตายไปเลย ทุกคนที่มีอะไรมาอวดนะ เราถ่าย ที่จริงนะ เราเหมือนกับว่าจะถ่ายนะแต่ว่าไม่ได้มันถ่ายไม่ได้มันถ่ายไม่ทันตอนนั้นแกะบนรถ คือน่ารักมากเลยมีหางด้วยติ้งติ้งติ้ง นี่นะแค่ชิชูชูชูดูที่ตามันเลย อะอย่างนี้ได้นี่คือตาฉันเองค่ะอย่างนี้หลอกได้เลย นี่ตาฉัน นี่ผิวฉัน นี่ปากฉัน ผมฉันเป็นสีขาวแต่ เหมือนกับผมหน้ามาเลย นี่ตานี่จมูกนี่ปาก นี่ผมแล้วก็เบรก หมดจากการรีวิวเมืองสกุชี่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังน้ำระวังน้ำตก ตกน้ำตกแล้วตกน้ำตกไง ลองเล่นแร่สกุชี่โย โอเคได้เลย เป็น คน ชอบสีอะไรสุดอย่าลืมบอกนะ ก่อนที่จะจบ นะคือใครชอบสีไหนบอกเลย เรานะชอบสีนี้ สี นี้แล้วก็สีนี้แล้วก็สีสองสีสามสีนี้แล้วก็สีสองสี แล้วพวกคนหลายชอบสีอะไรคอมเมนต์กันนะ แต่ก่อนที่จบ ใบบุญมีคำถามสกุชชี่อะไรที่ใบบุญไม่ชอบ อันแรกอันนี้ อันที่สองอันนี้สกุชชี่ลูกนี้ อันที่สามอันนี้ ดูสินะสโลมากเลย คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ